ครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับขนมปลาหวานนะครับก็จะเป็นขนมที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับในหนังไทยหรือว่าในสมัยเด็กๆนะครับก็เนี่ยตัวนี้พี่อันก็ไม่ได้กินตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับก็จะเป็นตัวนี้เพราะเมื่อก่อนนะครับที่เราเลิกเรียนมาเนี่ยก็จะมีอย่างนี้วางขายที่หน้าโรงเรียนนะครับก็จะขายกันเนี่ยตัวละ1บาทนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันแพงขึ้นมาเป็นตัวละ2บาทแล้วพอดีไปช้อปปิ้งมาแล้วก็เจอนะครับก็แบบเฮ้ยมากินเลยลึกความหลังก่อนอย่างแรกนะครับนี่มันต้องมีเป็นไม้ที่เรียวยาวนะครับนี่แล้วก็เนี่ยเป็นชิ้นปลาบางๆบางๆนะครับเป็นชิ้นเนื้อเนี่ยบางๆเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ที่สำคัญนะครับมันจะต้องใส่ด้วยกลิ่นเนี่ยของไอ้พวกน้ำพริกเผานะนี่หอมกลิ่นน้ำพริกเผามากเลยนะครับแต่เนื้อไม่ค่อยมีอะไรครับมีแต่ทาน้ำพริกเผาโอเคมาชิมรสชาติกันนะครับว่ามันเหมือนกับสมัยเด็กๆที่เรากินกันนั่งเรียนหรือเปล่า เอาตรงนะครับ คือ อย่างแรกก็คือว่าไอ้ที่มันแพ็คอย่างเงี้ย มันก็ไม่เขียนวันที่ผลิตไปด้วยเนาะอย่างแรกคือพี่รู้สึกว่าที่พี่ซื้อมาเนี่ยเนื่องจากมันไม่เขียนวันที่ผลิตไปนะครับเป็นแบบขายทั่วไปมันก็รู้สึกเก่าดังนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อของพวกเนี้ยมันต้องซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นิดนึงนะครับต้องมีวันผลิตมีอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเก่าไปอย่างที่สองก็คือ เนื้อของนะครับคือเนื้อมันได้แหละเพียงแต่กลิ่นของพริกเผาเนี่ยมันยังไม่ได้เพราะมันต้องมีรสชาตินะครับคือไอ้พวกเนี้ยมันเวลาเรากินสมัยเด็กก็รู้ใช่ไหมครับเราไม่ได้กินเนื้อเท่าไหร่หรอกเราไปกินกลิ่นไอ้พวกรสชาติพวกพริกเผาพวกซอสที่มันติดเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ให้น้อยไปนะครับโอเคครับก็ถือว่าเป็น ของที่รำลึกถึงความจำสมัยก่อนนะครับเนี่ยจำได้ลูกปลาเมื่อก่อน1บาทเดี๋ยวนี้นะครับเป็น2บาทแล้วก็เพิ่มขึ้นมาตามราคาแต่ถ้าเกิดใครจะซื้อนะครับพี่ก็แนะนำนะครับว่าควรจะซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับของพี่เนี่ยก็ซื้อมารู้สึกเสียดายนิดนึงเหมือนกันนะทั้งที่มันก็ตกอะไรแค่2บาทนะครับแต่ก็เสียดายตังค์เพราะว่ามันกินไม่ได้อะพูดตรงเพราะว่ามันมีกลิ่นหืนขึ้นแล้วดังนั้นถ้าเกิดใครไม่อยากจะเสียตังค์แบบพี่อันนะครับก็ลองไปซื้อในแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับโอเคครับพี่ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยครับ